ฮะ
ฮะฮะฮะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อีกหนึ่งเรื่อง เผาขน
เดี๋ยวผมชื่ออะไรนะ
เอาดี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  โอเค
ถูกไหมชื่อพระเอกเขาบอกว่ายังไม่รู้
รู้แล้ว
ไม่พวกเธอควรมาตอบจริง
ฟังได้ฟังได้ไม่ว่ากัน
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
กำพลค่ะ กำพลค่ะ
เออ
อืม ครับ
นางเอกนางเอก
นางเอกนางเอก
พี่การ์ตูน
อ่า
อลิสค่ะ
อริส
ให้
ให้ไหมให้ไหม
ให้ไหม
ให้หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
โอเค
ครับ
อาเชิญบนเวทีเล
เชิญบนเวทีค่ะคือ
เชิญเชิญ
ย
เข้าใจแหละมันเหมือนการตอบคำถามสัมภาษณ์แบบนี้บางคนบอกว่าจริงๆอ่ะฉันเป็นแฟนคลับแหละแต่พอมายืนต่อหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีแบบอาการลบนิดหน่อย
เขิน ลืมอะไรอย่างเงี้ย
นะอ่ะมอบนะฮะเครื่องดื่มของเรานะครับเอาปรบมือ
พี่อนุญาตให้เซลฟี่ได้นะอยากถ่ายรูปไหมคะไหนๆก็กล้าแสดงออก
อ่ะเธอออกเธอออกเธอออกเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเธอออกเธอออก
พี่ต้องถ่ายให้ไหมคะ
เดี๋ยวให้เขานั่ง
เอาไม่ต้อง
จริงๆจริงๆออก
ที่ไง
ลุก
ก็ไม่น่าจะใช้พื้นที่เยอะขนาดนั้น
ได้
ใกล้ๆก็ได้นะ
ได้เขาบอกว่าได้ดิฉันเป็นทุกหน้าที่
เออเอา
อ่ะ นิดนึงแหละแฟนคลับเนาะเดี๋ยวออกไปข้างหลังน่ะ
ไม่เล่นก็ได้
1 2 3ขอบคุณค่ะ
เย
ขอบคุณครับ
้
อย่าล้างมือนะเก็บไว้ประมาณ2 เดือน
โอ้ย มือจะเป็นยังไงทีนี้2 เดือน
อุ้ยน่ารักมากเลย
อะอะไรอีกอะไรอีก
อะไร
ขออะไรอีก
ขอน่ารักจริงๆเราไปคุยกันก่อนดีกว่าข้างล่าง
พูด
น่ารักอ่ะ
เป็นพระเอกที่เป็นพิษต่อผู้คนนะฮะ
ใช่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อ่ะต่อไปเราจะหาผู้ที่จะมาเล่นเกมกับเคน
ครับ
นะฮะ
ถูก
เอา
เอากี่คนอยากได้กี่คน
อยากได้กี่คน
เรื่องละครหมดไปแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วพอแล้ว
หมดแล้วอันนี้เป็นเล่นเกมที่จะได้ใกล้ชิดกับน้องเข้ม
โอเค
ถูกต้อง
ครับ
เอากี่คน
จะเอากี่คนเอางี้
ของรางวัลเรามีกี่อัน
มีชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว
มีชิ้นเดียวแต่มันต้องแข่งขัน
คือ
มีของรางวัลชิ้นเดียวถามผมอยากได้กี่คน
กัน
ชิ้นเดียวแต่เชือดเฉือนไง
อ๋อจะได้มีมูลค่า
ใช่ถูกต้อง
จะได้ดูแบบว่าน่าสนใจ
เอาสรุปเอากี่คน
ฮะ ผมอยากได้สัก5 คนดีไหมครับ
อ่ะ5 คน
5 คน เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวนับก่อน
อย่างละ เดี๋ยวไม่
ใครที่วิ่งขึ้นมาก่อนนะไม่ได้นะ
พี่เนทเอางี้ดีกว่า คนแรกใครซื้อของปัตตานีแล้ว ไหนโชว์
และอยากขึ้นมาโชว์ค่ะหนึ่งท่านค่ะ
ไอ้ขึ้น อ่
โชว์มาก่อนได้ก่อนโชว์ด้วย
ะขึ้นเลยจ้ะ
โชว์ด้วยขึ้นจ้าขึ้นจ้าเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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 
เอา 5 คน 5 คน 5 คนคุณได้มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เอา 5 คนใครซื้อของปัตตานีมา 5 คน
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งเอาหนึ่งเอาของมาโชว์ด้วยเอาของมาโชว์ด้วยเร็ว
มา 1 2
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สอง สาม
นะฮะ อ่ะคุณแม่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ได้ละ1 2 3 4ขออีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
ขออีกหนึ่งคน
ดีไหมฮะ อ่ะมา
มา
โอเค ทุกคนถอยหลัง1 2 3 4 5 6 7 8โอเค
พอ ไกลไปแล้ว
อ่ะโอเคครบยัง5คนโอเคน้องเข้มเชิญทางนี้นะฮะ
โอเคครับ
ผู้เข้าแข่งขันเชิญทางนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูกันก่อน
เราจะสาธิตเกมนี้ชื่อเกมบอกรัก นะฮะเกมบอกรักนะครับนะฮะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้คุณแม่เล่นได้ไม่กลัว
ไม่เล่นขนาดนั้นไม่เล่นขนาดนั้นเกมบอกรักเราจะให้ผู้แข่งขันกับเข้มนะฮะหันหลังกันหันหลังหันหลังมาเราสองคนหันหลังการบอกรักมีอยู่3แบบต้องเหมือนกัน
ครับ
อย่างแรกคือ mini heart อย่างที่2 love love อย่างที่3คือ사랑해요ต้องเหมือนกันนะ
ใช่
เดี๋ยวสาธิตให้ดู
สาธิตถ้านับนะต้องฟังนับนะ
หันมาเจอกันนะ นับ1 2 3ไป อ่ะอย่างนี้เข้ารอบต้องเหมือนกันแต่ถ้าสมมุติออกมาเป็น
เอ๊ เข้ารอบ
love แล้วเป็น mini heart ตกรอบโอเคนะ
ขอเปลี่ยนเป็น
ง่ายๆ
กอดหอมจูบได้ไหมครับ
ตายแล้ว
อันนี้บอกพี่คนเดียวใช่ไหม เงียบ
เงียบเงียบปิ๊บเลย
ไม่มีเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น
อ่ะโอเคพี่เนทสาธิตกับเข้มหน่อย
อึดอัดใจมากเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
นี่ฉันเปิดโอกาสให้แล้วนะ
ไม่ค่อยอยากจะแบบทำเท่าไหร่เลยอ่ะจริงๆเชื่อไหม
โอ้โหหันหลังด้วยนะแม่นะ อ่ะ
อะไรอะไรอะไร
หันหลัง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 
อะไร
เอาจริงๆนะทุกคนตามกติกาคือไม่ได้ให้แนบชิดกันขนาดนี้นะฮะ
แหม
บอกแล้ว
นิดนึง
อ่ะนับ1 2 3หันเลย นู่นไปนู่นเลย นู่นไปนู่น ตกรอบไป
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างตกรอบกับตกเวที
ถูกต้องคืออยากให้ตกเวที
ฮะ
นะฮะคนแรกคุณแม่จ๋ามาเลยจ้ะ
นะครับ
หันหลังเลยค่ะ
หันหลังเลยจ้า มีนะเว้ยมีนะมีนะ
เราไม่มีการเตรียมนะเข้มอย่าเตรียมนะ
ไม่เตรียมไม่เตรียม
ไม่อันนี้เป็นการบอกรักกันส่วนตัว
ไม่เตรียม
โอเคคุณแม่อุ่นไหม อุ่นไหมหลังผู้ชาย
หลังผู้ชาย
อะไรนะแม่นะ
ฮะ ลูกชาย
ลูกชายอุ่นอุ่น
อุ่นคิดอย่างนั้นอุ่นชอบ
ว้า พร้อมนะฮะ mini heart love love และ 사랑ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3หันเลย แม่ อ๋อ
แม่
แม่เป็นคาราบาว โอเค
แม่
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคุณแม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างนี้คือตกรอบให้จับมือคุณแม่บอกว่าเมื่อกี้ก็ดีใจแล้ว
ให้จับมือได้ ช่วงนี้เขาจับมือได้ยัง ท่านที่สองครับเชิญเลยฮะ มองตากัน
ทำไม
เฮ้ย
ก่อน
ต้องเขินขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เหมือนการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมเคยดูเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ผมนึกชื่อไม่ออก
อะไรอ่ะ
หันมาคือมันใช่เลย จริงจริง
ชินจังไหม
น่ารัก น่ารักน่ารัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบเนี้ย
ไม่ใช่
น่ารักแบบเนี้ย
เออ
คือเหมือนการ์ตูนจริงๆเหมือนการ์ตูนที่เราเคยดูอ่ะ
อ่ะ
แขนไม่มีอย่างเงี้ย ไม่ได้บูลลี่นะแต่ในการ์ตูนมีจริง
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ไม่พูดดีกว่า
โอเคเอามา
โอเคหันหลังมา
ฮะ
เนี่ยจะมีคนชนะไหมฮือ
อะไรนะ ฮะ
จะมีคนชนะไหมฮือเอา
อะไรนะ
อันนี้คือเตรียมกันใช่ไหมเตรียมบนเวทีเห็นเลยใช่ไหม
ออกอะไรออกอะไร
ไม่หมายถึงตัวเลขที่จะออกงวดนี้คืออะไร
ผ่านไปก่อน
ครับ
ผ่านไปก่อน
อ่ะโอเคหันมา
มา
ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3หันเลย โอ
โอ้
ยต้กรอบไปขอบคุณด้วยค่
ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ผมว่าต้องเอาคนขึ้นมาเพิ่มนะฮะ
ก็ไม่รู้ก็ถ้าไม่มีใครชนะก็เป็นของเราสองคน
ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
ของรางวัลเป็นอะไรมันจะได้ตื่นเต้นหน่อย
อ๋อเป็นกรงนกข้างหน้า
โอเค เวลาเงาๆจะได้เข้าไปเล่น
เฮ้ยเราได้
ฮะ
เราได้
คณะเชิญยิ้มนะฮะ
ครับ
คนที่สามนะครับ
ครับ
คุณมองตากัน
อันนี้ให้หรือว่า
ให้กิน
อ๋อถ้าเกิดว่าใครมีสินค้า
ให้กิน
ใช่ใช่
ที่ซื้อจะได้ขึ้น
เขา
ใช
มาเป็นผู้โชค่ดี
ถือมาอ่ะมาถือให้
ฮะ
เดี๋ยว
ยังอยู่เดี๋ยวก่อน
เขาให้ถือเฉยๆอันนี้ก็มิจฉาชีพตลอด
มองตากัน
มอง
จะออกอะไรหัวหรือก้อย เสร็จปุ๊บหัน